ลินดีกับกการลกกานาะลกการแตอลกคุณกาจะไปดำนาต่อพี่นงค์มากานาเอือยไอ้เ็เอ็มเห็นจังเราบ้างเหร ขนกาเด้อท okay. ุกคนคนกาพี่น be ้องไปเอากาหน้าเอื old, Na, s <S uh ่อยทั้งเอากาแล้วก็ทั้งหลงไฮน้ำโอ้ยใจดีขนาดยังว่องเอื้อเลือดเอกกาเมาเก็จีจอบโพเอ็กอื่มอัตราเลียบร้อยๆท้องอื่มจนยังว่งเนี้ยรักเนี่ยแล้วก็ไปรัก บรรยากาศอยูโฮโลไฮทงนาเลยทุกคนเวลีไปทายนั่งอชอในแชงเฟย์ทายดนิยานเลยกะเนี่ยปนเยอะเพิ่นบอกอันนาเล็กมีมนีถนัดเอ้วยขอมาน้องจัดให้ ข่าวงามเนาะปีนี้เนาะข่าวดำแล้วละโดนเลยนะข้าวงามเออเนะนีน่าะคนช่วยไหมอี๋เชิญคนช่วยอายนุ่งไว้ไว้คนช่วยนึ่งคนอะไรนายป้าตักคนละคนคนไม่ยาไปคนกาไว้